ตอนนี้รู้สึกว่าไงรู้ไหม เมื่อกี้เป็นแอบไปนั่งเก้าอี้รู้สึกอะไรหรือเปล่าขาเก้าอี้มันสั่นโคงเคงโคงเคงยังไงไม่รู้นะ
รู้สึกว่าเหมือนเก้าอี้แบบมีสี่ขามันเหลือประมาณสองขาแล้วค่ะ
โดนเลื่อยไปสองขาเนาะนั่งโคงเคงน้องๆแต่ละคนเก่งมากเลยนะครับงั้นเดี๋ยวขอเชิญน้องๆทั้งสี่คนบนเวทีเพื่อที่จะรับฟังคำติชมจากท่านคณะกรรมการครับ
ใช่ค่ะ
เรียงลำดับเลยนะจ๊ะเมื่อกี้ที่ใครแสดงก่อนหลังนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มที่คุณอุ๊คุณคาร่าและครูเอมี่ตามลำดับนะครับ ทำไมอย่าเกี่ยงกันสิครับคุณกรรมการ
ตอนแรกนึกว่าครูจะเริ่มก่อน
อ๋อเหรอครับ
ก็กะจะก๊อปบ้าง ก็ ภูผาคะภูผาร้องเพลงเก่งมาก นะ แล้วก็ทำให้คนดูสนุกสนุกไปกับสิ่งที่หนูกำลังอินอยู่ แต่ต้องระวังนิดนึงบางทีมาก เขาเรียกว่าอะไรอะเข้มแข็งดีก็ดูเป็นผู้ชายเนาะบางทีมากไปมันก็เลยผู้ชาย
อ่าน้องภูผานะคะ คือขึ้นมาก็ดูหล่อดูมั่นใจ แล้วก็บุคลิกนี่เหมาะกับยุคนี้มาก ตรงนั้นก็คือกินใจคนดูไปแล้วนะคะ ในส่วนของการร้องเพลงการเต้นเนี่ยก็จัดว่าใช้ได้เลย ปกติครูไม่ได้ชอบเพลงสไตล์นี้สักเท่าไหร่นะคะ ชอบเพลงคลาสสิก <laughs> ไม่หรอกแต่ตอนเต้นน่ะตอนเต้นมันมาก ก็คือสำหรับครูแล้วก็ให้คะแนนน้องภูผาเยอะเลยล่ะค่ะ
ค่ะมาเจอกันอีกแล้ว <laughs> ก็จริงๆแล้วอ่ะเออครูประทับใจอยู่แล้วเรื่องของความสามารถในการร้องเพลงของภูผาแล้วก็การพูดคุยเป็นธรรมชาติที่เป็นกันเองแล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะอันนี้ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะคะและมีอย่างหนึ่งที่ครูอยาก เอ่อทิ้งไว้นิดนึงจริงๆแล้วเวลาภูผาเลือกเพลงอะค่ะครั้งที่ภูผามาโชว์ อันนั้นอะจะเป็นบุคลิกตัวเองพอเวลาร้องออกมามันจะมีมุมที่ให้ดูว่าเราแบบแบบซ่าๆหน่อยแบดบอยกวนๆแต่น่ารักจำได้ไหมเออแต่เพลงวันนี้มันอาจจะออกแนวผู้ชายหนักนิดนึงนะคะแต่โดยส่วนตัวแล้วอะครูชอบมากกับการร้องเพลงแล้วมี acting ที่ว่าพอร้องเสร็จปั๊บหน้าหยุดแล้วก็สลัดหน้าทีหนึ่งเงี้ยแบบเท่มากแล้วก็พอเต้นปั๊บมันมากอยากจะเต้นด้วยเลยภูผาก็อาจจะลองอยากจะให้ลองโชว์เนี่ยคณะกรรมการนิดนึงว่าจริงๆแล้วหนูอะบุคลิกอีกแบบหนึ่งลองโชว์เหมือนวันนั้นได้ไหมที่ร้องเพลงเพลงอะไรอะ It's My Life แล้วก็เต้นแบบนั้นอะแบบที่ครูบอกเป็น
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
usher อะให้ลองดู เดี๋ยวให้คุณครูกับคณะกรรมการดูว่าเขาเปลี่ยนแนวได้
อ่ะน้องๆสามท่านขยับนิดนึงคารา
อ่ะให้ให้แก้ตัวอีกหนึ่งที
It's my life, it's now or never.
But I gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life.
เอออ่ะตบมือหน่อย
อาเชิญน้องๆที่เหลือกลับพื้นที่ครับผม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากก็คือตอนที่แนะนำตัว ฟังเสียงชัดมาก ขนาดแบบว่ายังไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาได้ยินแล้วว่าอายุ สิบเอ็ด ปี เลยดีใจมากเพราะจริงๆแล้วตกหมดเลยค่ะ ที่เรื่องอายุเนี่ย ฟังไม่ทันสักคนเลย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
คุกกี้น่ารักมากค่ะ แต่ว่า พี่ว่านิ่งไปนิดนึง ถ้าตอนพูดแนะนำนี่นี่นี่พี่อยากให้พี่รู้สึกว่าโอ้โหพี่กำลังเห็นเลยอีฟันอควาเรียมนี่มันเป็นยังไงเนาะ ได้ปะอีกนิดนึง
ค่ะ ก็คุกกี้เนี่ยเป็นอะไรที่ acting ดีมากหน้าตาดูแบบมั่นใจมาก พอขึ้นมาปั๊บครูประทับใจมากเรื่องของการแนะนำตัวเองนะคะ ดูแบบว่าเป็นพิธีกรจริงเลย แล้วพอพูดถึงเรื่องฟันอะไรนะ funarium อืมเป็นอะไรที่แบบรู้สึกเออมีความคิดนะคะ แล้วก็ได้เตรียมการเป็นขั้นตอนความจำดีมาก แต่เหมือนที่พี่อุบอกบอกว่าเวลาที่เราแบบว่าพาไปเที่ยวไหนอะอยากให้มีสีหน้าแบบอุ้ยมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เราจะได้แบบอ๋อเหรอเหมือนเราอยากไปอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อีกนิดนึงเวลาที่หนูพูดอะค่ะ หนูเอาไมค์ขึ้นมาอย่างนี้ สูงไปหน่อยทำให้แบบว่าเราอาจจะแบบติดนิดนึงเวลาคนมองเข้ามาเนาะแต่หลักๆแล้วเลิศมาก
น้องคุกกี้นะคะ หน้าตาบุคลิกภาพน่ารักมาก แต่ก็อย่างที่ครูเอมมี่พูดก็คือไมโครโฟนบังหน้า ช่วงนั้นทั้งหมดไม่เห็นหน้าน้องคุก